สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันกับร้าน JSPRO นะคะ และตอนนี้เราอยู่กันในรถ Toyota ATIV ค่ะวันนี้เข้ามาอัปเกรดนะคะ เป็นในส่วนของตัวจอ Android ค่ะ นี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสเปค Ram สี่ค่ะ Rom สามสิบสอง นะคะ จอภาพแบบ สอง เค เลย สีสดสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ หากอยากได้แอปอะไรเพิ่มเติมนะคะ นี่สามารถเข้ามาดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้เลยจากใน Google Play Store นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันพื้นฐานนะคะ เดี๋ยวเราลองนี้เราต่อเป็นในส่วนของตัว Wi-Fi ของทางร้านนะคะ หรือลูกค้าจะสามารถใส่ซิมอินเทอร์เน็ตก็ได้เช่นกันนี่สีสวยๆ แบบนี้เลย ความคมชัดระดับ สอง เค เลยค่ะ Link Control พวงมาลัยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะนี่ใช้งานได้แบบนี้เลย แล้วก็ยังรองรับนะคะ ในส่วนของตัวกล้องถอยเดิมของรถด้วยนะคะนี่แบบนี้เลยค่ะ สีภาพสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้ และยังสามารถใช้งานนะคะ ในส่วนของตัว Google Map ค่ะ Google Map ของเรานะคะ ก็ยังสั่งงานได้ด้วยเสียงอีกด้วย The Mall บางกะปิ นี่ค่ะเขาจะประมวลผลแบบนี้เลย สะดวกสบายมากเลยนะคะ ยังสามารถแบ่งเล่นค่ะสองหน้าจอได้อีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว YouTube นะคะ ใช้งานคู่ใน Google Map แบบนี้ได้เลยอ่ะเนี่ยนะคะ หากใครนะคะสนใจอยากอัปเกรดเป็นในส่วนของตัวจอ Android นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ